สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา Rayya789Tarot เช่นเคยเนาะ คุณสมบัติพิเศษในตัวของคุณที่ เขาคนนั้นไม่สามารถหาได้จากคนอื่นเนาะ ทั่วๆไป อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ จบกันไปแล้วเนาะ เป็นคนเก่าเป็นอดีตกันไปแล้วนะ มาดูกันเลยเนาะ ลองมาดูซิว่า คุณมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างที่เขาคนนั้นไม่สามารถ ไปมองหาหรือไปหาจากคนอื่นๆได้เนาะ กระเด็นออกมาแล้วระยะเอาไปเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะ ได้ใบหนึ่งแล้วเนาะ ใบแรกก่อนมาเนาะ คืออะไร สามดาบ สามดาบ คุณเป็นคนที่ จะพูดยังไง ข้อดีของสามดาบคือเป็นคนที่เซนซิทีฟเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะ มีประสบการณ์ ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นประมาณนั้นเนาะ ไม่ เรียมองว่า ถ้าเป็นสามดาบ ก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียคือ เป็นคนที่ผิดหวัง ในเรื่องราวของความรัก ข้อดีคือเป็นคนที่มีประสบการณ์ เคยผ่านความผิดหวังความเสียใจมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างแบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ประมาณนั้นเนาะ เรามาดูกันสิว่าไพ่ใบต่อไปมันจะมีอะไร จะได้อะไรเนาะ มาดูสิ ไพ่ใบเดียวอาจจะไม่สามารถตอบ คำถามของคุณได้เนาะ สามดาบ เก้าดาบ คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนไหวต่อความรู้สึกง่ายประมาณนั้นได้นะ เข้าอกเข้าใจคนอื่นเนาะ จนแบบว่าเป็นคนที่ใจดีเกินไป แล้วความใจดีนั้นก็อาจจะย้อนกลับคืนมา ทำร้ายตัวคุณเองได้นะ 3ดาบ 9ดาบ 5ดาบ ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองนะ เป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองเป็นเนาะ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายประมาณนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน เนาะ ประมาณนั้นนะ เป็นคนเซนซิทีฟได้เนาะ ไวต่อความรู้สึกประมาณนั้น อ๋อ ข้อดีมาแล้ว ไพ่ขึ้นมา5ใบนะ ดูไพ่ใต้สำรับนิดหนึ่งสิ The Sun อ๋อ อย่างนี้นะ เรียจะพูดอย่างนี้เนาะ ข้อดีของคุณเนาะ คุณสมบัติที่พิเศษอยู่ในตัวของคุณนะ ที่คนคนนั้นไม่เคย หาได้จากคนอื่นๆเนาะ ก็คือ ความน่ารักของคุณ ความน่ารัก คุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ไม่ตัดสินคนอื่น เนาะ จากรูปลักษณ์ภายนอกประมาณนั้น แล้วคุณยังเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำ มีความ เข้มแข็ง แข็งแก่น อยู่ข้างในประมาณนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในได้นะ เนาะ เนี่ย คนอื่นมองเขาอาจจะ คนอื่นมอง ภาพลักษณ์ภายนอกก็อาจจะ มองว่าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟต่อความรู้สึกง่าย เป็นคนที่ มีความดราม่า เป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายดราม่าประมาณนั้น เป็นคนที่แบบ คิดลบ แต่ไม่ใช่ คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งใน แล้วก็มองโลกในแง่ดี ประมาณนั้น ลึกๆข้างในจิตใจคุณคือคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆ เป็นคนที่แบบว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่น เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความน่ารัก มีความแบบว่า สดใสน่ารักอยู่ข้างใน เป็นจิตวิญญาณที่ มีความเป็นเด็กอยู่ข้างในน่ะ มีความเห็นอกเห็นใจเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่แบบ friendly นะ จิตใต้สำนึกเนาะ จิตวิญญาณของคุณ แท้ๆ ที่แท้จริงน่ะ เป็นคนแบบนั้น แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ใฝ่รู้ใฝ่เรียนประมาณนั้นเนาะ รักความผจญภัย รักอิสระด้วย รักความผจญภัย แล้วก็ ชอบการเรียนรู้ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน อยากรู้อยากเห็นประมาณนั้นนะ หนึ่งเลยนะ ข้อดีเนาะ อ่ะ มาดูอีกสิ มาดูอีก5ใบเนาะ อะไร คุณสมบัติที่วิเศษที่พิเศษในตัวคุณอัน The Sun ก็ออกมาเหมือนเดิมเนาะเนี่ย คุณเป็นคนน่ารักจริงๆเนาะ มองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดวงดีด้วยเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีจริงๆคิดบวกเนาะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างความสุขให้กับ ผู้คนที่แบบอยู่ใกล้ๆคุณเนาะเมื่อกี้ยังไม่เอาเนาะ เป็นคนที่สร้างความสุขอ่ะลองว่าเขาจะขึ้นมาไหม เป็นคนที่นำความสุขนำแสงสว่าง มาให้คนรอบข้างนะอ่ะใบนี้ออกมา เนี่ย เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเนาะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขรู้จักปล่อยวางประมาณนั้นน่ะ ไม่ยึดติดนะ ภาพลักษณ์ภายนอกคนอื่นๆมองเนาะหรือว่าเขาคนนั้นน่ะ ตอนที่ เจอคุณแรกๆเนาะ แล้วก็ ตอนที่เขาแบบว่า ยังไม่ได้เรียนรู้ยังไม่รู้แบบ ยังไม่ได้เรียนรู้คุณแบบอย่างลึกซึ้งน่ะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความดราม่า เนาะชอบ แบบว่าดราม่าอะไรประมาณนั้นเป็นคนที่เซนซิทิฟเป็นคนที่แบบว่า คิดลบประมาณนั้นแต่ไม่ใช่เลย คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเป็นคนที่รักตัวเองเป็นมีอีโก้เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็เป็นคนที่น่ารัก มองโลกในแง่ดีเป็น ถ้าอยู่ในกลุ่มในแก๊งนะคุณจะเป็นหัวโจกคุณจะเป็นคนที่นำความสุขนำความเฮฮานำความบันเทิงมาให้กับเพื่อนฝูงคุณประมาณนั้น ในสถานการณ์ที่มันแบบว่า นิ่งเงียบสถานการณ์ที่มันเศร้าเหงา แต่คุณสามารถทำให้สถานการณ์เหล่านั้นแบบว่า มีรอยยิ้มได้ประมาณนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความสามารถในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนำเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องตลกได้ประมาณนั้นนะและเป็นคนที่แบบว่า รักการผจญภัยด้วยมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเนาะสเต็งแล้วก็แบบ เนี่ย ชอบเรียนรู้รักการผจญภัยประมาณนั้นชอบความตื่นเต้น ชอบทำกิจกรรมนอกบ้านประมาณนั้นนะเป็นคนที่ extrovert ได้นะ นี่มีความสุขประมาณนั้นเนาะ มาดูอีกสิเขาขึ้นมา2ใบเลยเนาะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ เนาะในการทำงานแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆเลย เนาะ รักตัวเองเป็น เนี่ย มีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีความมั่นคง จากข้างใน จิตวิญญาณจริงๆ ประมาณนั้นนะ คุณสมบัติที่ดีๆ The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เป็น เพศ ผู้เพศแม่ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สอง เพศที่สาม เพศที่หนึ่งเนาะ เป็นสุภาพบุรุษ เป็นสุภาพสตรี หรือเพศที่สาม LGBTQ อะไรก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่ เป็นพ่อสูงมากๆ มีความเป็นแม่สูงมากๆ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัว มีความแบบเพียบพร้อม มีความพร้อม มีความมั่นคง จากข้างใน ดูสีของไพ่เขาแบบว่า อยู่รายล้อมเขาจะมีสัตว์สาวาสิ่ง แล้วก็มีธรรมชาติ คุณอาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาติเนาะ มีที่ดินเยอะ มีทรัพย์สมบัติ เยอะ ก็ได้เนี่ย ความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยแบบว่าผลหมากรากไม้ประมาณนั้นน่ะเนาะ แล้วก็มีความมั่นคง สีแดงหมายถึงความมั่นคง ความแบบว่า มั่นอกมั่นใจประมาณนั้นเนาะ สีขาวหมายถึงความคิดที่บริสุทธิ์ เป็นเหมือนผู้ให้ เป็นจิตวิญญาณที่ขาวสะอาดบริสุทธิ์ประมาณนั้น คิดดี คิดบวก คิดดีต่อตัวเอง คิดดีต่อผู้อื่น คิดดีต่อคนรอบข้าง คิดดีต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์บนโลกใบนี้นะ เนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักแบบสัตว์แบบค่อนข้างแบบรักคุณเนาะ คุณเดินไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องอะไรก็ได้นะ เขาจะ ค่อนข้างแบบว่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณ แล้วก็เด็กน้อยด้วยนะ อาจจะชอบคุณประมาณนั้น คุณมี energy แบบมีความเป็นแม่ มีความเป็นผู้ให้ มีความคิดบวกอยู่ในตัว มีบรรยากาศแบบว่า ดีๆเนี่ย พลังงานที่แบบมันเป็นพลังงานที่เป็น positive เนาะ มันพลังงานที่เป็น พลังงานเบาสบายใน แล้วก็เดินไปไหนมาไหนก็แบบ รู้สึกว่าคุณเดินไปไหนมาไหนก็แบบ บรรยากาศแถวนั้นมันก็จะโอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม โอบอวลไปด้วยความงาม รอยยิ้ม แล้วก็ความงามมาจากข้างในจริงๆ ออร่ามันจะแบบ พุ่งกระจายออกมาเนาะ จากข้างในจริงๆประมาณนั้น คุณสมบัติดีๆเนาะ ที่ คนคนนั้นเขาหา จากคนอื่นไม่ได้ มาดูอีก The Empress ก็ออกมา The Sun ออกมาเนาะ คุณอาจจะเป็นคนสวยมากๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่หล่อมากๆ ประมาณนั้น ได้นะ หล่อมากๆ สวยมากๆ มี คุณสมบัติในความเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็มีความมั่นคงเนาะ มีหน้าที่การงานที่ดี ประมาณมีชีวิตที่มั่นคง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วบางคนเนาะ เป็นเจ้าของกิจการได้ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับ อันแรกๆเลยคือแบบแพทย์พยาบาลประมาณนั้น มีคลินิกเนาะ มีกิจการเป็นของตัวเอง บางคนก็แบบว่า ทำงานเกี่ยวกับ อะไร เป็นศิลปินเนาะ นักร้องนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงประมาณ บางคนก็ ทำงานเกี่ยวกับ การต่างประเทศเนาะ หรือ แบงก์ธนาคารเกี่ยวกับเงินบัญชีได้ เงินกู้ก็ได้นะ นายหน้าเงินกู้ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนาะ บางคนก็มีที่ดิน เยอะประมาณนั้นเนาะ มาดูอีกที เห็นไหม คุณเป็นคนที่แบบว่า มี energy แบบว่า มัน energy แบบไหนมากๆเลยเนาะ เวลาคนอื่นๆ ได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆ ได้เข้ามาอยู่ในโลกของคุณน่ะ ถ้าคุณเปิดรับคน เนาะ เข้ามาอยู่ในโลกส่วนตัว แบบ เข้ามาในพื้นที่ของคุณน่ะ เขาจะสัมผัสได้เลยว่า คุณเวลาอยู่กับคุณแล้วจะเป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง มีบรรยากาศที่ดี มีบรรยากาศที่แบบเบาสบายเนาะ ไม่กดดัน เย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องสปา เหมือนอยู่ในห้องแอร์ ประมาณนั้นน่ะ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ประมาณนั้น รู้สึกว่าเป็น safe zone ที่ดี เขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณประมาณนั้น เหมือนเป็นความโชคดีประมาณนั้นเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก็บความลับคนอื่น ได้ดีมากๆเลยนะ เนาะ เป็นคนที่แบบอ่านคนขาดเนาะ ฉลาดประมาณนั้นน่ะ เฉลียวฉลาดอ่านคนขาด อ่านความคิดความต้องการของเขาน่ะได้ดีประมาณนั้น แล้วก็มีความมั่นคงจากข้างในจริงๆ รู้จัก ใช้เงินด้วย รู้จัก คุณค่าของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายล้อมรอบกายคุณประมาณนั้น รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้ว ยังรู้จักคุณค่าของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกาย รู้จักคุณค่าของคนอื่นด้วย คุณค่าของเขาด้วยประมาณนั้น เป็นคนที่มีเซนส์ มีสัญชาตญาณที่แม่นยำที่ดีนะ เป็นคนที่แบบมีลางสังหรณ์ที่แบบ ค่อนข้างแบบแม่นยำเนาะ เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวมากๆเลย ประมาณนั้น เป็นคนที่แบบหาตัวจับได้ยาก แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ คมในฝักประมาณนั้น ไม่ชอบแบบโอ้อวด ไม่ชอบแบบ แสดง ไม่ชอบแบบว่า ไม่ชอบ ไม่เยอะนะประมาณนั้นเนาะเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงมาก มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบตัวเองได้ รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ประมาณนั้น และยังรับผิดชอบชีวิตของคนรอบข้างได้หลายๆประมาณนั้นเนาะ ด้วย คุณสมบัติดีๆ คือแบบเป็นตัวของตัวเองมีโกมีเป้าหมายเป็นของตัวเองแล้วก็ช่างพูดด้วยนะช่างพูดช่างเจรจาชอบแบบว่า ชอบ โต้แย้งชอบแบบว่ามีจิตวิทยาในการ น้าวมีจิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจของเขานะให้เขาแบบ หยุด อยู่ที่คุณได้ประมาณนั้นเวลาที่เขาสนทนาเวลาที่เขาแบบว่า พูดคุยเจรจากับคุณประมาณนั้นเนาะ สี่ใบสุดท้ายเนาะ King of Pentacles เขามองว่าคุณกับเขาเป็นคนที่แบบว่า มีพลังงานแบบว่าคล้ายๆกันมีไลฟ์สไตล์ความชอบประมาณนั้นนะเนาะไลฟ์สไตล์ที่แบบเหมือนๆกัน เขามองว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันด้วยนะ เนาะคนคนนั้นนะ อาจจะ เพิ่งมาเจอ เพิ่งมาคิดได้ตอนที่แบบว่าคุณกับเขาจบกันไปแล้วประมาณนั้น แล้วก็มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดทางเพศนะสูงมากๆประมาณนั้นเนาะ สิ่งที่ทำให้ คุณกับเขาจบกันไปอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะเนาะเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นิดหนึ่งประมาณนั้นได้นะไม่นิดแล้วเนาะเป็นคนเจ้าชู้ได้เนาะ สิ่งนี้แหละที่แบบว่า ทำให้คุณกับเขาจบกันไปก็เป็นไปได้เนาะเนี่ยภาพมันฟ้องเนาะ สามดาบประมาณนั้นนะ อาจจะมาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่แบบว่า เวลาที่ผิดได้เนาะโอ้ยเพื่อนๆมันเยอะเกินเนาะ เลยอยากจะเอาเลยได้ไหม เด็กดาบแล้วก็ คิงดาบ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบว่าคุณสมบัติของคุณดีๆนะคือแบบว่า คุณเป็นคนที่แบบ เป็นตัวของตัวเองมากๆเป็นตัวของตัวเองแบบ จ๋าเลยเนาะเป็นคน ตรงไปตรงมาแบบตรงแบบเหมือนไม้บรรทัดเลยนะ ประมาณนั้นเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็มีเหตุมีผลด้วยนะ เซนส์สัญชาตญาณของคุณ เนาะ ความเชื่อความศรัทธาของคุณประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าความเป็นผู้นำของคุณเนี่ย เนาะแล้วก็ความใจดี อ่ะไพ่ใต้สำรับ ความนิ่ง นิ่งเงียบประมาณนั้น คุณค่อนข้าง คุณสมบัติที่เขาคนนั้นหาไม่ได้จากคนอื่นๆเนาะ ซึ่งแบบมีหลายๆอย่างมากๆเลยเนาะ หลากหลาย เหมือนที่เลยาพูดมานั่นแหละ มันหลากหลายเกินเลยาก็จำไม่ได้ ก็ประมาณนั้นเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะ จะถูกใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง rayya789Tarot ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนที่มาเจอคลิปแรนดอมนี้สุขสมหวังเนาะ ในเรื่องราวของความรัก การงาน การเงิน Lucky in Love Lucky in Game เนาะ รักที่ดี คือรักที่ดีต้องถูกต้องเนาะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ ที่ถูก ถูกต้อง ที่ถูกที่ควรเนาะ ระยะไม่อยากให้แบบว่า เพื่อนๆแบบ เนี่ย ถ้าคนที่ไม่ใช่น่ะ มันก็คือไม่ใช่เนาะ นี่ ให้มองเป็นเนี่ย ให้มองเป็นบทเรียน แล้วก็เป็นด้านบวกแล้วกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอแบบว่าเหตุการณ์แบบ เนี่ย รักสามเศร้า เรา 2-3 คนอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็เจอเหตุการณ์ที่แบบมีแต่คนที่มีเจ้าของแบบเขานอกใจสามีภรรยาเขามารักมาชอบคุณเนาะ ก็ให้มองแบบอีกด้านหนึ่งแล้วกันเนาะ ให้มองเป็นศิลปะแล้วกัน <laughs> รักที่ดีรักที่ใช่จะมาในเวลาที่ถูกเนาะ ทุกคนมีคุณค่า เราไม่เป็นตัวเลือกของใคร แล้วก็ต่างคนต่างมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ต่างคนต่างมีสิทธิ์เลือก เหมือน 1 2 3 คนเนี่ย ต่างคนต่างมีสิทธิ์เลือกเนาะ เราควรเลือกสิ่งดีๆให้กับเรา สิ่งไหนที่เราคิดว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเรามีความสุข อันนั้นคือทางที่ใช่ของเรา ถ้าเราอยู่แล้วมันสร้างความเจ็บปวด แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นๆด้วย ไปทำร้ายทั้งคนที่เรารัก และไปทำร้ายคนที่เขาไม่รู้อะไรด้วย แล้วก็ทำร้ายทั้งจิตใจของตัวเราเองด้วย เลยาไม่อยากให้ทำเนาะ ก็คือถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็หยุด ความรักมันอยู่รอบๆกายเรา จงมองว่า มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวที่เราจะโฟกัสได้ สิ่งอื่นๆ ความรักจากพ่อแม่ ความรักจากญาติพี่น้อง ความรักจากเพื่อนก็มี ไม่ใช่เฉพาะแค่ความรักจากแฟน จาก boyfriend จาก girlfriend อย่างเดียวเนาะ อยากให้ เพื่อนๆ ตัดสินใจแล้วก็มอง จากความรู้สึกของเพื่อนๆจริงๆ ว่าสิ่งไหนมันดี สิ่งไหนมันควร สิ่งไหนเหมาะสม เอาใจเขาใส่ใจเรา เนาะ รักที่ดี ต้องมาในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะ ในเวลาที่ควร และอยากขอเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ทุกคนเจอรักที่ดี รักที่ใช่ ส่วนอันนี้ ก็ทิ้งเป็นอดีตไป move on เนาะ move on จากมัน เรามีคุณค่า ทุกคนมีคุณค่า จงมอง The Sun นี่ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย The Sun The Empress ก็ขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารัก คิดถึงนึกถึงแต่สิ่งดีๆ ที่คุณกับเขาทำให้กันและกัน ส่วนสิ่งที่ไม่ดี ถือว่ามันเป็นบทเรียน ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย